สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่โบจะพาไปกินอาหารที่สิงคโปร์ค่ะ เริ่มต้นกันด้วยอาหารบนเครื่องเลยค่ะ พี่โบบินของสิงคโปร์แอร์ไลน์อาหารก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ขาไปเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็น mashed potato นะคะ เป็น beef นะ ราดมาแบบนี้เลย อร่อยใช้ได้ ของหวานก็จะเป็น banana cake อาหารมื้อแรกของพี่โบนะคะ ก็จะเป็นอะไรไวๆนะคะ ก็มากินที่food court ใน Ion เนาะก็เลือกเป็น wonton soup แบบนี้เลยค่ะ รสชาติก็คล้ายๆเมืองไทยนะ ก็ไม่มีอะไรตื่นเต้น หลังจาก training วันแรกเสร็จแล้วพี่โบเลือกเป็นบะหมี่ผัดไก่ เพื่อนๆสั่งเป็นตัวนี้ค่ะ กุ้งราดซีเรียลกรอบ ข้าวมันไก่ แล้วก็บะหมี่หน้าไก่นะคะ ส่วนตัวนี้ proud to present มากมันเป็น salted egg crab เนื้อปูคือดีหวานมากนะคะ แล้วก็มันก็จะมันๆนัวๆของเอไข่เค็มอะตัวนี้ค่ะจะเป็นข้าวมันปลาราดด้วยซอสถั่วเหลือง ตัวนี้ก็เลิศอยู่พี่โบชอบมาก ถัดมานะคะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นไฮไลท์ของสิงคโปร์นะคะ ใครมาจะต้องลองนะคะ เป็นเมนูปู ซึ่งจะมาในเกรวี่แบบ สอง แบบนะคะ ก็คือใน black pepper sauce กับ chili วิธีการกินนะคะ ชาว Singaporean นะก็สอนโบนะก็เอาหมั่นโถตัวนี้นะคะ หรือเรียกว่าขนมปังนั่นแหละ มาจิ้มมา dip กับน้ำเกรวี่ของเขานะก็กินนะ อร่อยมาก ด้วยลำพังตัวขนมปังเนี่ยเขามีรสชาติเขามีความหวานอยู่แล้วนะ โอ้ยเลิศขยับมาในส่วนของการกินเนื้อปูบ้างดีกว่า พี่โบได้ก้ามมานะคะ ก็แกะยากนิดนึงนะเขาไม่ได้แบบว่าทุบมาให้ แต่ว่าด้วยลำพังความที่เราชอบกินมากๆ เราก็สามารถเปิดได้อย่างง่ายดายแล้วดูหน้าสิhappy
ได้
มาก
ไปต่อกันที่ China town เลยดีกว่าค่ะ
ถึงแล้วนะคะที่ที่พี่โบจะมากินอาหารก็จะเป็นแนวแบบว่า canteen แบบนี้เลย ร้านนี้นะคะที่พี่โบอยากชิม แต่ว่าดูแถวสิคนยาวมาก ดูแถว แถวยาวมาก เราควรต่อไหมอ่ะเสี่ยวหลงปังวันนี้ก็ยาวค่ะ กินอะไรดี ใกล้แล้วใกล้แล้ว ถ้าใครหิวมากๆนะคะ พี่โบไม่แนะนำนะ ต้องหาอะไรรองท้องมาก่อนนะ เวลานั่งรอนะคะ เขาก็จะมีเก้าอี้แบบนี้นะ แล้วก็ขยับกันเป็นเหมือนเก้าอี้ดนตรีเลย ค่อยๆเปลี่ยนเก้าอี้ไปเรื่อยๆ ขยับขยับไปเรื่อยๆ เก๋
เมนูเขาจะเป็นประมาณนี้เลยนะ แล้วก็เนี่ยเขาก็ทำเร็วเหมือนกันนะ แต่คิวมันยาวๆ บางคนน่ะสั่งเยอะสั่งกลับบ้านด้วยนะคะ แต่ดูแล้วน่ากินมาก ไม่เสียแรงจริงๆนะที่ต่อ พี่โบจะกิน Chicken Rice นะ ขนาด ห้าดอลลาร์พอ
Chicken rice five dollar eat here one soup as well soup with soup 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 soup
อันนะเกือบจะไม่ได้ซุปมากินนี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็จะใส่จานแบบนี้เลย นี่ค่ะ น่ากินมากไก่แบบดูจูซี่นุ่มมาก เดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่า ก็คีบแบบนี้แล้วก็จุ่มไปในซอส อย่างนี้ไปเลยซีอิ๊วอย่างนี้เลย ดีมากเพื่อนๆ อ่ะ ลองจิ้มอันนี้นิดนึง ปกติพี่โบไม่กินหนังไก่นะ แต่ว่าวันนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็คือหนังเนื้อเนี่ยก็คือเรียบไม่ถนัดเลยนะคะ มือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่งก็ต้องกิน ขออนุญาตไปกินก่อนแล้วกันนะ
ดี นุ่ม ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ห้าโมงครึ่ง ตอนนี้ฝนตก ฮัลโหล Plan B นะคะก็เลยสั่งอาหารเข้ามากินข้างในก่อน Finally เพื่อนๆ ได้แล้ว สั่ง Grab ในสิงคโปร์ โอเคค่ะทุกคนอาหารมาแล้วนะคะ ลุยกันเลย นี่เกี๊ยวน้ำกุ้ง นี่ เป็นบะหมี่หน้าตาประมาณนี้ หน้าตาโอเคอยู่เลย น่าจะเป็นไก่ ช้อนก็คือขอยืมโรงแรมมา ช้อนแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง มีนี่ เป็นน้ำจิ้มราดมาแบบนี้ ก็จัดการคลุกเคล้าดีกว่า แบบปริมาณก็เยอะอยู่นะ อร่อยมาก แล้วไอ้ซอสที่เขาราดมาเพื่อนๆมันจะคล้ายๆแบบ ไม่ใช่ซีฟู้ดบ้านเราแต่ texture ประมาณนั้นน่ะ แบบเทียมกระเทียมพริกๆนิดนึงนะ ปั่นๆ แล้วก็แบบ เผ็ดจี๊ดเลย อร่อยอร่อย ความที่มันซอสของเขาอะเป็นเขาใช้ brown sauce เนาะเป็นซอสถั่วเหลืองอะไรแบบเนี้ย คือพี่โบเป็นคนที่พวก saucy gravy อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วไง เมนูเนี้ยได้เลย ดี มีกากหมูมาด้วย ก็มีผักกวางตุ้งมาให้ด้วย อืม ชื่อร้านนะคะ I want my noodle Shaw Center ทั้งหมดทั้งมวลสองอย่างเนี่ย ยี่สิบสาม เหรียญ ค่าส่งอีก ห้าจุดสอง เหรียญ มันคือบักหมี่อายัม พีดัส Special อีกอันนึงเป็น Shrimp Wonton Soup นะคะ
ไปต่อกับเมนูสุดท้ายที่พี่โบทานที่สิงคโปร์นะคะ ก็กลับมาเหมือนเดิมค่ะ เป็น food court ที่ไอออน ชามนี้นะคะของคนก่อนหน้านะคะ เป็นหม่าล่าน่ากินมาก แต่พี่โบอ่ะสั่งเป็น Black Pepper Chicken Noodle ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหน้าตาเป็นไง กิมมิคของร้านนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาอะทำเส้นเองนะก็คือเป็นเส้นสดเลย มาดูกันซิว่าหน้าตาเป็นยังไงอร่อยไหม ร้านนี้นะคะ คนเยอะเหมือนกันมีคนไทยต่อแถวด้วย รอไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็ได้เจ้าน้องนี้มาแล้วนะคะ Black Pepper Chicken Noodle นะคะ นี่ค่ะ ได้มาแล้วเราก็คลุกเคล้ากันเลยนะคะ ให้มันเกรวี่มันเข้ากับน้องเส้นสดนะคะ ก็เนี่ยค่ะ น่ากินประมาณนี้เลย แล้วก็ถูกใจพี่โบมาก เพราะว่าชอบอะไรที่เป็นเกรวี่เนาะ พี่โบได้ลองแล้วนะคะ ประสบการณ์ก็คือ เฮ้ย ดีมาก เกรวี่ดีมาก แล้วก็เส้น นุ่มเหนียวนะคะ ไม่เหนียวเกินเกินไปนะ อร่อยมาก พี่โบมีความรู้สึกนะคะว่าสิงคโปร์เนี่ยจะต้องมาอีกนะคะ มากินอาหารอีก เพราะว่ายังมีอาหารอีกหลากหลายที่พี่โบไม่ได้ลองเนาะ ก็ครั้งหน้ารับรองว่าจะมา explore food อีกแน่นอน ส่วนสิงคโปร์แอร์ไลน์ขากลับนะคะ ก็จะมีเป็นตัวนี้ค่ะ ข้าวมันไก่ แล้วก็ไอศครีมวานิลาเสิร์ฟด้วยดีมาก ๆ เลยพี่โบ love มาก ๆ ก็ถ้าใครชอบแนวพี่โบนะ ก็ลองพิจารณา airline นี้ดูนะ อร่อย อาหารเขาอร่อย ไม่มีสปอนเซอร์ใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ พูดจากความรู้สึกจริง ๆ จากประสบการณ์เลย คลิปอาหารที่สิงคโปร์จบไปแล้วนะคะ ยังไงเพื่อนๆช่วยติดตามด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ bye.